สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ROV mania เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแอดจะมาสุ่ม skin ของเตียวเซียนนะคะ skin เวฟนะคะ skin เวฟเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะกดเลยนะคะ ตรงคำว่า9คูปองนะคะ ตรงนี้เลยตรงที่แอดวงไว้เนาะทาดาโอเคนะคะ ก็จะขึ้นวงเป็นแผ่นซีดีนะคะก็จะขึ้นเพลงแบบเพราะมากเลยนะคะอ่ะเรามาดูนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามี skin แล้วใช่ไหมคะ ของยีน่าเห็นไหมคะ skin ยีน่าเวฟเฟรมนะคะ จะได้50แต้มเห็นไหมตรงนี้นะคะ50แต้มนะ ถ้ามีลิเลียนะคะลิเลียก็จะได้150แต้มนะคะ ส่วนของซินก็50แต้มเท่ากับยีน่าเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่มีแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นให้กดได้เลยนะคะ เมื่อกี้แอดยีน่า50ซิน50แล้วก็ลิเลีย150เป็นเท่าไหร่คะลิเลีย150เป็นเท่าไหร่คะ250แต้มใช่ไหมยังไม่มีประวัตินะคะในคลังอ่ะเล่นครั้งแรกนะคะ เล่นครั้งแรกนะคะ ก็จะ9ปองนะคะนะคะ ส่วนถ้าเราเล่น10ครั้งนะคะ ส่วนเราเล่น10ครั้งนะคะ ก็จะ270คูปองเนาะนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวแอดจะมากดรับของรางวัลเลยนะคะ ยืนยันได้ลูกแก้วมา2ลูกนะคะ แล้วก็เป็นอีโมจินะคะ กดยืนยันเลยนะแล้วก็ไปต่อนี่นะคะ ถ้าสำหรับคนที่มี skin ของเตี่ยวแล้วนะคะ ก็จะขึ้นว่ารับแล้วแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ถามว่าจะได้กี่แต้มนะคะ ถ้าเรามี3 skin นี้แล้วนะคะ ก็250แต้มนะคะ โอเค250ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการรีวิวกิจสุ่มของเตี่ยวเซียนในครั้งนี้นะคะ เผื่อใครยังไม่เคยเห็น skill ของเตี่ยวใน skin นี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะไปรีวิว skin เนาะเดี๋ยวเราวับไปตรงรีวิว skin กันเลยนะคะ ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู skill 1นะคะนี่ skill 1 <coughs> skill 2แชร์ไปเลย สวยมากทุกคนเห็นไหม สวยมาก skill 2นะคะ skill 1ดู ulti บ้างอะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแอดจะให้ดู ulti ก่อนแล้วค่อยจะ combo ให้ดูนะคะ สวยงามนะคะเดี๋ยวเรามาดู combo นะคะเราจะกด skill 2ไปก่อนนะคะแล้วก็ตีด้วย skill 1แล้วก็ skill 2อีกรอบนะคะแล้วก็ ulti เลย แบบนี้นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามา ดู skill warp นะ มาดูตอน warp เนาะ สวยงามมากจะเป็นแผ่นซีดีใช่ไหมคะ
Let me extinguish your fiery ambition.
เป็นกรอบนะคะ โอเคนะคะก็จบลงไปแล้วนะคะกับการรีวิว skin ของเตียวเซียนนะคะ skin เวฟนะคะ โอเคถ้าชอบคลิปแนวนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์
How wonderful it would be
กด แชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะ
to open an ice cream shop.
คะ ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย ลากันไปด้วย อันติ
Cosmic Song.